เท่ทุกรุ่นเก่งทุกคนพรรคประชาชนหัวหน้าคนใหม่เท้งณัฐพงษ์ทำเอาหลายคนบอกนี้ DNA ของธนาธรชัดๆเป็น3พรรค3ท่อทอนทีมเท้งที่รับไม้ผลัดต่อกันได้อย่างสมศักดิ์ศรีเท้งเป็นคนหนุ่มไฟแดงที่มีความเก่งฉลาดเข้าได้กับคนทุกเจเนอเรชันเป็นคนที่มีเคมีสาธารณะสูงมาก
สสเท้งอ่ะ
รู้จักครับ
โอ้โหนี่เก่งจริงๆ เนี่ยแล้วมีสสอย่างเท้งเนี่ยอีกเต็มไปหมดเลยเนี่ยมีคนมีคุณภาพมีอะไรแบบนี้เยอะแยะเลยผมคิดว่าประเทศไทยฝากผีฝากไข้ไว้กับคนกลุ่มนี้ได้
สำหรับประวัติของเท้งเขาเคยเป็นรองเลขาธิการอดีตพรรคก้าวไกลฝ่ายพัฒนาระบบข้อมูลและดิจิตอลอายุ 37 ปีเป็นบุตรชายคนที่ 4 ของนายสุชาติเรืองปัญญาวุฒิกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทชนันทรดีเวล็อปเมนต์กรุ๊ปจำกัดประกอบธุรกิจด้านพัฒนาอสังหาริมทรัพย์และประธานกรรมการบริษัทเรืองปัญญาเคหะจำกัดเท้งจบปริญญาตรีจากคณะวิศวกรรมศาสตร์สาขาคอมพิวเตอร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนอกจากนี้เขาก็ยังเคยเป็นผู้บริหาร absolute.co.th ผู้ให้บริการ Cloud Solution ก่อนจะเข้ามาทำงานด้านการเมืองได้รับเลือกตั้งเป็นสสกทมเขตเลือกตั้งที่ 28 สังกัดอดีตพรรคอนาคตใหม่ในการเลือกตั้งใหญ่เมื่อปี 2562 แต่ต่อมาในการเลือกตั้งเมื่อปี 2566 เขาได้รับสมัครเลือกตั้งในฐานะสสบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกลเรียกได้ว่าต่อให้จะเปลี่ยนชื่อพรรคอีกสักกี่ครั้งสิ่งที่ไม่เปลี่ยนก็คืออุดมการณ์และบุคลากรเก่งๆเจ๋งๆที่พร้อมจะเข้าไปสานต่อเป้าหมายให้สำเร็จเท้งจัดว่าเป็นหนุ่มเนิร์ดที่มีความสนใจด้านการเมืองแต่ก็ไม่ได้ตั้งใจจะเป็นนักการเมืองเขาชอบไอเดียของพรรคอนาคตใหม่เห็นภาพการเมืองในฝันแต่ตอนนั้นมีกฎว่าประชาชนห้ามบริจาคออนไลน์ให้พรรคการเมืองเว้นแต่จะเป็นสมาชิกพรรคทำให้เท้งสมัครเข้ามาในพรรค
อ้าวในเมื่อมีคนทำแล้วอะแล้วมันเป็นการเมืองแบบที่เราอยากได้อะ ก็ช่วยเขาสักหน่อยออกมากติกาตอนแรกๆว่าห้ามบริจาคออนไลน์ให้กับพรรคอนาคตใหม่ผมก็เลยสมัครสมาชิกพรรคแล้วกันครั้งแรกในชีวิตเลยฮะที่เป็นสมาชิกพรรคการเมือง
โดยคำพูดหนึ่งของอาจารย์ปิยบุตรก็ทำให้เขาตัดสินใจร่วมเป็นหนึ่งในสส ก็เพราะหากอยากจะเปลี่ยนให้น้ำขุ่นกลายเป็นน้ำใสเราต้องเติมตนเองลงไปนั่นเองเท้งเป็นคนหนุ่มไฟแดงที่มีความรู้ความสามารถมี passion แรงกล้าไหวพริบตอนดีเบตเลือกตั้ง 66 เท้งก็จัดว่าล่อคู่แข่งได้แบบอยู่หมัดจนเป็นที่มาของคำว่าไอ้เท้งมันล่อหนักแน่
คุณสมบัติอย่างแรกคือคุณต้องตั้งใจเข้ามามีอำนาจรัฐเพื่อทำเพื่อผู้อื่น เพราะนั้นถ้าคุณกอบโกยผลประโยชน์เข้าตัวเอง ผมว่าไม่มีคุณสมบัติเป็นนักการเมืองสำหรับผมนะครับ
ตอนอภิปรายในสภาก็จึ้งสุดๆไม่เคยทำให้ผิดหวังเลยชัดเจนตรงไปตรงมาหลักฐานแน่นนี่แหละคนของประชาชนจริงๆลีลาการตอบคำถามคำพูดนิ่งๆแต่วาจาคมคายของเขาทำให้รู้เลยว่าหนุ่มคนนี้ไม่ธรรมดาแน่นอนต้องรอดูกันต่อไปว่าในยุคของเท้งกับพรรคประชาชนจะเป็นยังไงซึ่งเป้าหมายแรกของพวกเขาก็คือการได้สมาชิกพรรค 100,000 คนจากก้าวไกลกลับมาที่พรรคประชาชนภายในเดือนสิงหาคมนี้เชื่อว่าผู้ร่วมอุดมการณ์ทั้งหลายยังคงเหนียวแน่นและไม่ทิ้งกันอย่างแน่นอนค่ะ